So
So
yeah, grab one of the chair.
okay, let's talk about it.
โอเคครับ ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้ประวัติกันมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับ Pride Month นะครับ ก็เดือนนี้เมื่อย้อนกลับไปประมาณช่วงปี 196ไหม194 195 196 something นะครับผม ก็แต่ก่อนเนี่ยในหลาย ๆ ประเทศเนาะการที่แสดงออกว่าเป็นเพศอื่นนอกจากชายหญิงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ against the law
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็คือคนก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มันอึดอัด
ที่มันไม่ใช่แค่ against the law นะมัน against แบบ traditional ด้วย
against the moral ใช่
ใช่ทุกอย่างเลยคือแบบมันผมว่ามันโหดร้ายมากนะยุคนั้นใช่ครับ
มันโหดร้ายครับผม ซึ่งด้วยความที่แต่ละคนเป็น individual เนี่ยเขาผมเชื่อว่ามันมีสิทธิ์มาทุกอย่างแล้วแหละตั้งนานแล้วที่จะแสดงออกอย่างที่ตัวเองเป็นนะครับ จนเมื่อปี 19 ที่เรา mention ไปเมื่อกี้นะครับผมไม่แน่ใจเรื่องปีนะครับ ก็เกิดการเข้าไปบุก1969 นะครับ โอเค 1969 เนี่ยครับ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ตำรวจนะครับ เข้าไปบุกจับ บาร์เป็นบาร์แบบเพศบาร์เกย์แห่งหนึ่งนะครับผม
อืม
แล้วก็จากที่ปกติอะคนมันโดนจับกันตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่ามันเป็นช่วงปีที่คนรู้สึกว่าตระหนักว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเป็นเพศอะไรก็ได้
อืมอืม อืม
นะครับผมคนก็เลยออกมาลุกคือไม่ยอมละไม่ยอมที่จะโดน official กดขี่
อืม
เป็น oppression ว่าแบบเราไม่สามารถเป็นใครก็ได้หรออะไรเงี้ย
ครับ
คนก็เลยต่อต้านเหตุการณ์นั้น โดยวันแรกก็มีคนโดนจับใช่ไหมครับ แต่ว่าในช่วง 4-5 วันหลังจากนั้นก็คือคนออกมาเป็นพันคน เพื่อโชว์ว่าเรา support
อืม
เราเห็นด้วยว่าสิ่งนี้ไม่ควรเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
อืม
ก็เกิดการเขาเรียกว่าการประท้วงที่
ครับ
ชื่อว่า Stonewall Riot นะครับ Stonewall Riot ก็หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับผมด้วย
ครับ ผม
movement ที่เขาทำเนี่ยมันเกิดผลอย่างแรงมาก ก็คือถูกเอาเข้าไปในการประชุมรัฐสภาอะไรเงี้ยไปใน
อืม
congression แล้วก็
เพราะว่าตอนนั้นอะคนลุกขึ้นมาเยอะมากๆครับผม
ใช่ ครับ ก็มีหลาย ๆ คนที่แสดงออกมาแล้วก็ไอ้
อืม
attempt เนี้ยก็เลยเป็นการคือเหมือนแบบว่าโชว์ว่าสิ่งนี้มันควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้ถูกต้อง แล้วก็เลยเป็นที่ระลึกว่าทำไมเดือนมิถุนายนนะครับ เราถึงระลึกถึงเหตุการณ์นี้ แล้วก็เราจะเรียกเดือนนี้ว่า Pride Month
ใช่ครับ
โอเค
ครับผมก็ถ้าจะให้พูดนะครับคือจริงๆแล้วผมไม่ได้ผมขอแชร์นะ
อืม
คือตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเนี่ยผมอยู่โรงเรียนชายล้วนมา
ครับ
โอ้โหคือรู้ไหมสิ่งผมเจอคือผมไม่ชอบเลยนะแล้วผมก็ไม่ทำด้วยคือผมเจอการบูลลี่
อืม
คนที่ชอบผู้ชาย
อืม
ทั้งที่เป็นเพื่อนในห้องเดียวกัน
เหมือนมันเป็นนอร์มอะเนาะที่ถูกแบบ
ใช่ ใช่
เนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องทำเพราะว่าเขาต่างเราก็แกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่แล้วแกล้งเขาแล้วคือการที่แบบสมมติถ้ามีคนไปขัดขวางการแกล้งนั้นหรือว่าแบบไปช่วยคนนั้นน่ะก็คือ
เราก็ถือเป็น ally
เป็นอะไรใช่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยมัน
เป็น ally ละ เราใช่เช่นแบบไป protect เขาทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วมันทำให้ คนแบบคนอื่นอ่ะต้องบอกว่าสิ่งที่เขาเป็นอ่ะมันผิด ไปจัดเขา
ใช่
มันเป็นอะไรที่แบบมันน่ารังเกียจมากมัน toxic มาก
ซึ่ง มายาคติเนี่ยมันมีมานานแล้วส่งต่อด้วยนะในสังคม
ใช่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 คือผมอ่ะคือส่วนตัวผมอ่ะคือคุณจะคอมเมนต์อะไรคนเนี่ยเออโอเคถ้าไม่ across the line เนี่ยคุณทำไปเลย
ครับ
แต่อันนี้สิ่งที่ผมไม่ชอบที่ผมรู้สึกว่ามัน toxic แล้วมันน่ารังเกียจคือไม่มีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นครับ ใช่อันนี้คือใช่อันนี้มันใช่อันนี้มันน่ารังเกียจกว่าการที่คุณไปด่าเขาอีก
ไม่ควร เขาไม่ควรได้รับ
ซึ่งผมเจอคือที่ผมเจอนะคือแบบล็อกประตูห้องน้ำแล้วก็ปาส้มใส่แล้วก็รุมทำร้ายร่างกาย
ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดนะเว้ยแล้วด้วย
ใช่ใช่ซึ่งเขาไม่ได้ผิด
ซึ่งเขาก็จะเก็บไว้ในแบบ
ใช่ครับ
เรื่องลึกคือเขาก็ถูกโตมาด้วยการกดแบบนี้ไปเรื่อยๆ
อืม อืม
โอเคสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันทำได้ที่จะทำให้มันหายไปในอนาคตครับ
ครับ อืม ครับ
ผมเคย ได้รู้จัก activist หลายๆคนนะครับคนที่ศึกษาเรื่องนี้มาอย่างดีอะไรเงี้ยคือผมเคยถามว่าแล้วสุดท้าย
อืม
เป้าหมายมันคือยังไงดีมันคือทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีเรื่องที่บอกว่า
อืม อืม
คนเรามีสิทธิ์จะเป็นอะไรก็ได้เขาบอกว่าเป้าหมายที่เขาต้องการจริงๆนะปลายทางของเขาอะคือเขาต้องการให้คำว่า
อ่าฮะ อืม อืม
LGBTQIA+ whatever หมดไปจากโลก
plus plus
หมดไปเลย
อ่าฮะ
นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าเราจะไม่ label คนด้วย sexual preference แล้ว
อ่าฮะ
เราจะเห็นทุกคนอะเหมือนกันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นอะไรก็ได้แล้วเราก็ไม่ต้องไป define มันนะครับก็คือการให้ความเคารพในฐานะเป็นบุคคลนั่นเองนะครับ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งจริงๆผมเห็นด้วยกับทุกอย่างมาตั้งนานแล้วก็คือว่าเราอยู่ในสังคมที่ประเทศไทยเขาบอกว่าเหมือนจะ เอื้ออำนวยเนาะต่อเพศที่สามอะไรเงี้ย
ครับ
ครับต่อเพศอะไรก็ตามที่บอกว่าเป็นเพศทางเลือกแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เกิดการ ตัดแบ่งอะไรกันอยู่ดีนะ
ครับใช่ใช่สุดท้ายแล้ว ผมเชื่อว่าบ้านเราอ่ะ มีการ เขาเรียกว่า ดีขึ้นอะ better อะแบบเป็นแบบ better society มาสักพักแล้วมันดีขึ้นนะมันดีขึ้นแบบเปิดกว้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีการยอมรับ
แต่จริงๆแล้วลึกๆอ่ะมันก็ยังมีสิ่งพวกนี้อยู่
มีครับ
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราสองคนนะครับแม็กซ์ตุลนะครับในฐานะที่เป็นนักแสดงซีรีส์วายด้วยเราก็เป็นกระบอกเสียงให้กับ LGBT
QIA+
QIA+ มาเสมอ ตลอดเลยครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเดิมๆครับก็คือ ขอเถอะครับใครก็ตามนะครับที่มีความรัก ครับผม ขอให้ เป็นตัวเองครับแล้วก็ มองทุกสิ่งเหมือนกับคนอื่นก็คือความรักสวยงามเสมอ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะคืออยากให้อย่าไปกลัวครับในสิ่งที่ตัวเองจะเป็นครับผมแล้วก็กล้าออกมาผมเชื่อว่าจะมีคนที่คอยสนับสนุนอย่างพวกเราอยู่ครับในสังคมในตอนนี้ผมมั่นใจว่ามีครับ แต่สมมุติถ้าเกิดเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าอย่างที่ผมเล่าไปโอเคมันคือการบูลลี่หรืออะไรเงี้ยให้เข้มแข็งไว้ครับเพราะคุณไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่ครับ
ครับผม
ตอนนี้ผมอยากบอกทุกคนว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องมี tolerance กับมันก็ได้นะ
อืม
คุณไม่ต้องอดทนมันก็ได้
ครับ
คุณออกมาสู้เพื่อตัวคุณเอง แล้วก็ป่าวประกาศให้สังคมรู้ว่ามันมีปัญหานะครับผม
ครับ
แล้วก็ แป๊บนึงนะครับ ได้แป๊บนึงนะขออีกรอบ มี topic ที่อยากให้พูดถึงนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องนี้ก็สำคัญนะครับ สิ่งที่แม็กพูดไปก็ดีนะครับ แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าจริง
ครับ
ๆ การ come out นะครับ หรือการบ่งบอกว่าตัวเองจะเป็นอะไรนะให้ public ได้รู้เนี่ยมันเป็น consent อย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นการที่คนคนหนึ่งอ่ะยินดียินยอมที่จะโอเคได้ take accept as มีคำ definition แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่คุณไม่ได้ออกมา
ครับ
มันไม่ผิดนะครับ
อืม
ไม่ต้องรู้สึกว่าแบบฉันต้องออกมาฉันถูกบังคับให้ออกมานะครับผมซึ่งมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนนะครับ ไม่มีใครแบบใส่รองเท้าคู่เดียวกันถูกไหม
อืม
ไม่รู้ว่าแบบบ้านใครรับหรือว่าเกิด บ้านที่บ้าน conservative ขึ้นมามันก็อาจจะเป็นผล
อือฮะ
อย่างนั้นมากกว่านะครับซึ่งอันเนี้ยเราต้อง
ครับ
respect กันให้พื้นที่กันให้เวลากันนะครับผม so take your time
ครับผม
ครับผมไม่จำเป็นต้องบอกว่าฉันต้องทำเอา
อืม ใช่ครับ ก็
ซึ่งจริงผมรู้สึกว่าการมาเป็น part หนึ่งใน BL actors นะครับผม
ครับ
เรารู้สึกว่าเราต้องทำ movement เรื่องนี้จริง ๆ เราคือแบบ portray เราคือแบบภาพเขาเรียกอะไร
ใช่ จริงๆแล้วอ่ะ เออเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่จริงๆแล้วเป็น movement ที่ดีมากเลยนะหมายถึงว่า
ใช่ มันทำให้เกิดการ normalize สิ่งนี้ให้สังคมในภาพใหญ่ได้เห็น
ใช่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 แล้วแฟนคลับของดารา BL แต่ละคู่เนี่ยคือถือว่าเยอะมากๆ around the world เนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเราสามารถ movement หนึ่งได้เลยจริงๆใช่ใช่ใช่
เป็นใหญ่มากใช่ครับ ก็อยากจะ encourage ให้ทุกคนออกมา speak up เรื่องนี้กันนะครับ
ครับแต่คือจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปคือไม่เห็นจำเป็นว่าต้องไปป่าวประกาศ
ใช่
ใช่ไหมครับมันอยู่ที่ต้องเป็น consent ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคือเอาที่ตัวเองสบายใจที่สุดเลยครับผม
เป็น consent ตัวเองใช่ ใช่ครับ ตัวเองสบายใจ
ประมาณนั้น
ครับ ชอบแนวคิดของสองคนมากขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับ
ับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะให้ definition ของ เป็นสิ่งที่คำที่คุณอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาแล้วกันนะครับผมอย่างเช่น
ครับ
LGBTQ LGBTQ อาจจะรู้กันแล้ว
ครับ
ครับผม L คือ lesbian นะครับ
ครับ
G ก็คือ gay นะครับ B คือ
อืม
bisexual ครับผม
ครับ
T transgender นะครับ ก็ Q Q เนี่ยคือ queer
อ๋อ queer ฮะ queer
queer it's like Q U
queer อ่าฮะ
E E R นะครับผม queer เนี่ยก็คืออาจจะหมายถึง มันเป็นคำใหญ่ๆไปภาพรวมเนี่ยที่อาจจะ define คนที่ define ตัวเองเป็น queer เนี่ยก็คือเราไม่ได้อยู่ใน norm นี้ เราไม่ได้แบบว่า
อ่าฮะ
เราไม่ได้ถูกระบุเป็นเพศใดเพศหนึ่งเราแค่คิดว่าเออมันอาจจะแปลกจาก norm เราก็เลยเรียกตัวเองว่า queer นะครับผมซึ่งภาพของ
อ๋อ
queer เนี่ยมันใหญ่มากนะครับ
อ่าฮะ
I คือ intersexual นะครับ
ครับ
intersexual ก็คือคนที่มีสองเพศ
อืม ในคนคนเดียว
ใช่ครับ คนที่มีสองเพศนะครับผม
ครับผม ครับ
แล้วก็ A คือ asexual
นะครับ
เออซึ่งจริง
ใช่ครับ
ๆ อันนี้น่าสนใจนะ เป็นไอเดียที่บอกว่าจริง ๆ เกิดกับหลาย ๆ คนนะครับผม หลาย ๆ คนออกมาพูดแล้วก็มีบอกมาแชร์ปัญหาว่า เราไม่ได้รู้สึกต้องการมีความสัมพันธ์ทางเพศกับใครเลย
อ๋อครับ
เราไม่ได้เวลาเราอยู่กับคนอ่ะ
อืม
คือ asexual นี่มีคู่ได้นะ
อืม
อย่างเช่นเราอยู่ด้วยกันเนี้ย แต่ว่าเราใช้เวลาโรแมนติกด้วยกันด้วยการอ่านหนังสือ ด้วยการนั่งกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าความสัมพันธ์ทางเพศนั้นเป็นความสุข
อืม อืม อืมอืม
เออ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับนะเขาอาจจะไม่ได้มี
จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากมันจะมี non binary
non binary ใช่ครับ
ใช่ ครับก็คือมันหลากหลายคือจริงๆแล้วผมมา support หมดเลยนะไม่ว่าจะแบบ การที่แบบไม่ต้องไป judge ว่าเขาเป็นอะไร
อืม
หรือว่าการที่เขารู้ว่าเขาเป็นอะไร
อืม
จริงๆแล้วคือ ตอนเนี้ยมันเปิดกว้างมากๆครับก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าเออจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องไป define อะไรก็ได้คือจริงๆแล้วแค่รู้ว่าตัวเองอะ
ใช่ครับ
ชอบอะไรแล้วก็ทำอะไรเนี่ยมันพอแล้วนะใช่ครับ
โอเคครับ เอาภาษาอังกฤษนิดนึงไหม
ได้ครับ
Okay, guys, so we are here today. Me and Max joining together to show our support to our LGBTQIA community.
อ่าฮะ plus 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 plus
Plus, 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 plus. And also, the goal of this movement in the long term is to get rid of this word. We don't want to put definition for anyone's sexual preference. I believe, and Max believe, there's no need for it.
So we here to speak out to support all genders
Yeah.
and no genders as well.
Yeah.
So just stand for yourself and
Just be yourself.
be yourself,
Yeah.
love someone you love. That's it.
Yeah.
Okay.
You have right to, as a human, you have everything that you can be the person choosing what you want. Okay. So we ran out of time now, so we want to just want to keep you in mind again that there will be a post
So cute.
of my template for wishing Max happy birthday,
อ่าฮะ
which is going to be posted in social media such as IG and Twitter. And once you post it, please hashtag,
MDB
yeah, hashtag MDB,
เอ้ยเอ้ย
MBD,
MPD
MDD,
MBD Maxi Birthday underscore 2021.
Yeah, 2021. And we will random 10 of the lucky fans to receive
The
our
Polaroid.
Polaroid. You want to show it to the,
Yeah, so cool. Yeah.
yes.
And the one that I shot for him.
Yeah, that's my picture, but basically Max shot it, so there's no Max in it. Okay.
Spontaneous.
นั่งอะไรวะ โอเคครับทุกคน
ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับผม
ครับวันนี้มาให้ทุกคนคิดถึง
ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะให้หายคิดถึงครับมาให้ทุกคนหายคิดถึงนะครับเพราะว่ามีคนบอกว่าเอ้ยทำไมแม็กตุนเหลคือจริงๆแล้วสถานการณ์มันน่ากลัวมากนะครับเพราะว่าตอนนี้คือผู้ติดเชื้อก็ยังไม่แทบจะไม่ลดขนาดนั้นเลยครับผมก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ทั้งแพทย์แล้วก็ให้กับทุกคนนะครับที่ทำงานเพื่อพวกเรา
อันนี้ก็เป็นรูปของรางวัลโพลารอยด์นะครับผมอยากให้ทุกคนมาร่วมอวยพรแม็กนะครับ เดี๋ยวใช้ template ที่โพสต์ไปนะครับ แล้วก็แฮชแท็กมาที่ MBD_2021 นะครับ 2021 ครับ
ครับ
แป๊บนึงนะแม็กเดี๋ยวแม็กไลฟ์ไปก่อน
ใช่ครับเกิดอะไรขึ้นอ่ะเซอร์ไพรส์เหรอผมกินไปเยอะมากเลยพี่เจ้าให้มาอะไรอ่ะอ๋อคุณเขามีของมาเซอร์ไพรส์ผมแน่ๆเลยอ่ะล็อกประตูเลยเขินเขินล็อกประตูด้วยที่ผมหล่อนะจริงฟาดเขามีของขวัญมาให้ผมแล้วเขาถือมาแล้วโอ้คุณซื้อใบใหญ่ให้ผมเลยเหรอจริงไหมเนี่ย
Happy birthday นะครับ
ครับ ขอบคุณครับโอ้โหได้ใบใหม่แล้วใหญ่มาก
เป็นแบบดูคนเลือกมาเพราะว่าอยากไปเที่ยวกับแม็กต่อ
โอ้โหประกาศให้ทุกรู้ว่าเรารักกันครับขอบคุณมากพี่โอ้ได้ใบใหญ่กว่าเดิม
ถือมาเหมือนเบาวะมันเบานะ
เออโอ้ยอย่างนี้ผมก็ต้องซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้คุณแล้วเดี๋ยว
ไม่ครับผมจะไม่เดินมาจากคุณนะครับ <laughs> โอเค
ขอบคุณมากครับโอเคครับงั้นลาไปก่อนด้วยของขวัญวันเกิดผมแล้วกันครับ
เดี๋ยวเลย